วันนี้พามาอยู่ที่งาน Japan Mobility Show นะครับ ซึ่งงานเดิมเนี่ยต้องบอกว่าใช้ชื่อว่า Tokyo Motor Show นั่นเอง เขาเปลี่ยนมาเป็น Japan Mobility เพราะว่ามีเรื่องของยานพาหนะการขับเคลื่อนต่างๆ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง วันนี้มาเริ่มกันที่บูธของ Toyota ครับ ต้องบอกว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็เป็นพี่ใหญ่ของค่ายรถยนต์ทางค่ายญี่ปุ่นเขา ใครที่กำลังมีคำถามว่า Toyota จะเข้ามามีส่วนร่วมในยานยนต์ไฟฟ้าด้วยหรือเปล่ามาแน่นอนนะครับ แต่ว่าอย่างที่ท่านประธานได้เคยบอกเอาไว้ก็คือว่าเขาจะมาเมื่อเขาพร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้ามาของ Toyota เนี่ยแน่นอนครับต้องมีในเรื่องของความพร้อม พร้อมทั้งในเรื่องของการผลิต พร้อมในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ในเรื่องของการจำหน่ายนะครับรวมไปถึงเรื่องของการให้บริการด้วย วันนี้พามาดูภายในงานต้องบอกว่ามีหลากหลายไฮไลท์เลยครับ บนเวทีก็จะมีรถในสไตล์แบบ เอส ยู วี นะครับแล้วก็เป็นรถต้องบอกว่าเป็นขนาด mini เอ็ม พี วี เป็นรถที่ขับเคลื่อนยานยนต์ในอนาคต รวมไปถึงรถสปอร์ตที่เป็นไฟฟ้าด้วย แล้วแน่นอนครับ รถของ Toyota ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ วันนี้ก็มีทาง Land Cruiser ด้วย เรียกว่าใครที่มางาน Japan Mobility มาถึงบ้าน Toyota ทั้งทีเนี่ย Toyota ต้องบอกว่าจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆครับ ครับนี่คือภาพบรรยากาศของงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม นะครับต้องบอกว่าค่ายรถมากมายหลากหลายเลย แต่ว่าเวลามีจำกัดครับ เพราะฉะนั้นก็เอาต้องบอกว่าค่ายหลักๆ อย่าง Toyota อย่างเงี้ยนะครับที่เป็นต้องบอกว่าผู้เล่นสำคัญนะครับเป็นผู้ผลิตยานยนต์รายใหญ่ของโลก ที่จะมีความสำคัญอย่างยิ่งในทุกการพัฒนาและก็ทุก move นะครับที่มีการขยับก็เป็นที่สนใจของทุกคนทั่วโลกครับโดยเฉพาะยิ่งกับเรื่องของรถกระบะอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับรถกระบะขนาด หนึ่ง ตันเนี่ยต้องถือว่าประเทศไทยเป็นฐานการผลิตใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเขามีแพลตฟอร์มอยู่แล้วเนี่ยอยู่ที่ว่าจะเลือกใช้พลังงานแบบไหนให้มันเหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละประเทศนั่นเองนะครับวันนี้ก็เอาบรรยากาศแบบนี้มาฝากกันนะครับงานแสดงรถยนต์หลักๆในโลกเนี่ยมีกันอยู่ สี่ห้า งานนี่แหละครับแล้วก็ Japan Mobility Show ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับไว้มีโอกาสคราวหน้านะครับมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกไว้พาคุณผู้ชมไปติดตามรับชมกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ